เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็ม แบบยั่วยั่วบดบดกันไปเลย เตรียมตัวขำกันแบบไม่มีหมดมุก เพราะจัดมาเป็นชุดให้แบบไม่มีกั๊กดูสิ แต่ละคนมีใครยอมใครกันที่ไหนเราแม่
มีวัคซีนนะ เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู ยักยักยักไอ้เหี้ยยัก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 
เขาอยากเข้าซีน
ยายฟังพี่
อะไร
ต้อยมาสั่งต้อยต้อยต้อยสั่งต้อยต้อยสั่ง
พบกับน้องๆโคโยตี้จากโคราชครับ หนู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 ไม่ต้องเต้นคนนะดูท่าทางอันนี้สนใจป่ะคุณ
จัดเต็มให้ขนาดนี้ไม่ดูกันเลยเหรอ อาทิตย์นี้สี่โมงเย็นห้ามพลาดนะจ๊ะ